สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ วันนี้ พาพี่น้องเข้ามาสวนยางอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวัน ที่มีอากาศหนาวเย็นทีเดียวนะครับช่วงเช้าๆตั้งแต่ ตี 3ตี 4ตี 5 6 โมง ยังมีความหนาวเย็นอยู่นะครับในพื้นที่ในจังหวัด เลยนะครับ วันนี้ก็ นำ คอมเมนต์ของเพื่อนๆชาวสวนยางไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าของสวน หรือว่า ผู้ที่กรีดยางเองนะครับ ถามมาในคอมเมนต์เมื่อวันก่อนนี้นะครับว่าถึงแม้จะเป็นคอมเมนต์เดียวบ่าวโรจน์ก็จะทำคลิปเพื่อตอบคำถามนะครับ คำถามในคอมเมนต์ก็คืออยากให้บ่าวโรจน์เนี่ย ทำคลิป แนะนำว่าต้นยางที่ ทายาเร่งนะครับกับที่ไม่ทามีข้อแตกต่างกันอย่างไร นะครับแต่ก่อนอื่นบ่าวโรจน์ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าสำหรับยาเร่งนั้นมันมีหลายแบบหลายขนาดนะครับ ถ้าท่านกรีดทนุถนอม นะครับใช้ยาเร่งก็ ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็ใน ความเหมาะสมนะครับ ไม่มากจนเกินไปนะครับก็ไม่เป็นอันตรายมากแล้วก็ไม่มีผลกระทบมากนะครับ แต่สำหรับ ยาเร่งที่ใช้อย่างหนักนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างแรงนะครับออกไหลทั้งวันเลย นั่นก็อันตรายนะครับมีผลต่อต้นยางแน่นอนนะครับแต่ว่า จะ ระยะยาวแค่ไหนอันนั้น ยังไม่สามารถตอบชัดเจนได้เพราะว่าเป็นการแค่คาดการณ์ว่า ถ้าใช้ยาเร่งมากจนเกินไปอาจจะทำให้อายุการกรีดยางน่ะ สั้นลง อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ ก็ยังไม่สามารถ ชี้ชัดได้นะครับว่าคนที่คาดการณ์นั้น จะอายุถึงหรือเปล่า <laughs> นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่าผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดกับการใช้ยาเร่งก็คือเรื่องของหนึ่งครับถ้าเร่งมากจนเกินไปเนี่ยอาการยางตายนึ่งเนี่ยมีชัดเจนแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าต้นยางที่ ทายา กับต้นยางที่ไม่ทายามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะพาไปชมนะครับอยู่ในสวนของบ่าวโรจน์เองนะครับบ่าวโรจน์จะพามาดูต้นของบ่าวโรจน์นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ยานะครับไม่ได้ใช้ยา ก็จะประมาณนี้นะครับลักษณะที่เห็นได้ชัดก็คือ ขี้เส้นมันจะเต็มหน้านะครับขี้เส้นจะเต็มหน้าเวลามันแห้งแล้วนะฮะหมายถึงว่ามันหยุดไหลแล้วเนี่ยขี้เส้นมันจะเต็มหน้านะครับ หน้ายางที่กรีดนี่ก็จะ เป็นสีของต้นยางเลยนะครับก็คือสียางสีอะไรก็จะสีนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะสังเกตนะครับ อันนี้คือยาต้นที่ไม่ได้ใช้ยาเร่ง ลักษณะจะเห็นได้ชัดเวลาเราดึงขี้เส้นเนี่ยจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับมันจะออกง่ายอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ใช้ทายานะครับไม่ได้ทายานะครับเวลาเราดึงขี้เส้นเนี่ยหลังจากที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันจะดึงง่าย ออกสุดเลยนะครับอันนี้คือลักษณะของ บาโรจะให้สังเกต ต้นที่ไม่ได้ทายานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาดึงขี้เส้นแล้วจะดึงออกทีเดียวฟุดเลย แต่ถ้าต้นที่ทายานะครับ บาโรดก็จะพาไปดู ในอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เขาทายาแล้วเวลาดึงขี้เส้นมันจะขาดนะครับหรือมันจะดึงไม่ได้เพราะว่ามันจะอยู่ข้างในนู้นนะครับ เพราะว่า ทายาเนี่ยมันไหลนานใช่ไหมครับไหลจนข้างนอกนี่หมดโอ้โหไหลยังไหลเยอะ ไหลจนข้างนอก หมด จะไปเหลือหดอยู่ข้างในนู่นนะฮะเวลาเราดึงขี้เส้นดึงยากนะครับ แล้วก็หน้ายางก็จะแดงๆอันนี้คือบาโรดพามาดูสวนของบาโรดที่ต้นที่ไม่ได้ทายานะครับ ย้อนแสงนะ มัน จริงๆแล้วตอนนี้มัน ย้อนแสงนะครับ เห็นไหมครับ ดูดีๆนะฮะ หน้ายางก็จะปกติ มีรอยบาดด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวบาโรจจะพาไปชมต้นที่ ทายาเดี๋ยวขออนุญาตขยับไปอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนี่แหละ เขาใช้ยาแต่ว่าการกรีดก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับกรีดได้สวยแต่ว่า มีใช้ยาบ้างแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมครับนี่คือต้น แปลงที่เขาจะใช้ยา แต่ก็ประมาณ2 เดือนครั้งนะครับเจ้านี้นะครับ2 เดือนครั้งสำหรับเจ้านี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเวลายางมันหดมันหยุดแล้วเนี่ยมันจะเหลือข้างในเห็นไหมฮะ มันจะเหลือ ส่วนเส้นเนี่ยอยู่ข้างในในลึกๆนู้นเลย เกียดเฉียดกับท่อน้ำเลี้ยงนู่นนะครับ อันนี้คือเนื่องจากเขาไหลตลอดนะครับไหลเป็นระยะเวลานาน คือระยะเวลาการไหลเนี่ยจากสถิติที่คำนวณดูนะครับยางปกติเนี่ยไม่ควรเกิน 8-9 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้นไปก็แสดงว่าโดนทายานะครับ แต่ว่าแปลงนี้ก็ 2 เดือนใช้ครั้งหนึ่ง สังเกตว่าการกรีดหน้ายางก็จะเรียบๆนะครับ ไม่บาดไม่อะไรนะครับ แต่ว่า เนี่ยหน้ายางก็จะแดงๆอย่างนี้แหละ อันนี้คือ ข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับ พื้นฐานก็คือ การทายานี่เขาจะทา บริเวณนี้ใช่ไหมครับสูงจาก บริเวณที่กรีดเนี่ยประมาณ นิ้วถึง2นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเห็นชัดเจนว่าหน้ายางจะแดงๆอันนี้คือ ข้อเปรียบเทียบระหว่างต้นที่ใช้ยาต้นนี้ไม่ได้ต้นนี้ใช้ยานะครับต้นที่ไม่ได้ใช้ยาก็ปาโรดพาไปเห็นมาแล้วนะครับ ทีนี้การไหลมันจะไหลนานแล้วเวลาดึงขี้เส้นเนี่ยมันจะดึงไม่ได้ มันจะขาดนะครับมันจะ ดึงยาวเลยเนี่ยไม่ได้นะครับมันจะขาดแล้วก็มันอยู่ลึกนะครับ อันนี้คือแต่ให้สังเกตง่ายๆนะครับว่าหน้ายางจะแดงๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ ขี้เส้นก็จะอยู่ในลึกนะครับดึงยากนะครับ ก็ อันนี้คือข้อสังเกตเปรียบเทียบกันนะครับของทายากับไม่ทายานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้ยาเร่งนะครับลักษณะเห็นได้ชัดนะครับว่า อันนี้จะแดงๆเนาะ แต่การกรีดก็แย่อยู่นะ อันนี้แปลงที่ขออนุญาตแล้วนะครับเขาไม่อยู่นะครับเจ้าของสวน โอ้โห น่ากลัวจังกรีดแบบนี้ อ่ะบาโรดอธิบายไปแล้วนะครับว่าวิธีสังเกต การใช้ยาเร่งกับยางของเราเป็นแบบไหน อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับที่บาโรดขออนุญาตเขาเจ้าของเขามาดูแล้ว อันนี้เขาจะปิดหน้ายางแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูต้นที่ แปลงติดกันเลยนะครับ แปลงที่ติดกันเลยนะครับอันนี้เส้นแดนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ยาเร่งนะครับ เราไปดูข้อแตกต่าง เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ หยอดกดไปยังเนี่ย เห็นไหมฮะหน้ายางก็จะแตกต่างกัน การดึงขี้เส้น หน้ายางยาง จะเต็มหน้านะครับ ดึงขี้เส้นก็จะออกง่าย เห็นไหมฮะแต่บาโรดยังไม่ดึงให้เขาหรอก จะเห็นหน้าขาวๆไปหมดนะ อันนี้คือแปลงที่ไม่ได้ใช้ยาทานะครับ แล้วก็การกรีดก็ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ หน้าไม่บาดนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นว่า ต้นที่ ใช้ยาเร่งกับต้นที่ไม่ใช้ยาเร่ง นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ก็จะ เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดนะครับว่าการใช้ยาเร่งทำให้หน้ายางเราสังเกตได้ง่ายนะครับ กับต้นแปลงที่ใช้ยาเร่ง การดึงขี้เส้น หรือ ลักษณะหน้ายางที่กรีดก็จะแตกต่างกันนะครับ